ปอเอะเปะ เปะดอเป็ด ลอเอะเละ เละบอเล็บ ดอเอะเดะ เดะดอเด็ก เจ็ด เห็ด เก็บ เจ็บ เจอะ เยอะ เลอะเทอะ หนาเตอะ เจอ เธอ เพ้อเจ้อ ละเมอ ดอเออเดอ เดิน นอเดิน ปอเออเปอะ ปอเออเปอ เปอดอเปิด ลอเออเลอ เลอกอเลิก นอเออเนอ เนยอเนย วันเกิด ไข่ปิ้ง ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่ดาว ไข่เค็ม ไข่เจียว ไข่ยัดไส้ ไข่พะโล้ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียว สีขาว สีดำ สีฟ้า วันอาทิตย์ สีแดง วันจันทร์ สีเหลือง วันอังคาร สีชมพู วันพุธ สีเขียว วันพฤหัสบดี สีแสด วันศุกร์ สีฟ้า วันเสาร์ สีม่วง สัปดาห์ อ่านว่าสัปดาห์ หรือสัปปดาห์ มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม